ต้นทำงานหรืออยู่ระหว่างเรียนรู้ทักษะในกระบวนการเรียนรู้ ซึ่งครูรุ่นพี่จะเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาครูรุ่นใหม่
มีอยู่วันหนึ่งคุณครูกิ๊ฟเดินไปตลาด ไปเจอผู้ชาย
ในชั้นอนุบาลสอง ณัฐริยาอันแสนเพิ่งเริ่มต้นอาชีพครู ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยมีประสบการณ์และทักษะในการสอนมาก่อนเพราะเรียนจบนิเทศศาสตร์ แต่ว่าตลอดการทำงานเจ็ดเดือนที่ผ่านมาก็ได้ครูพี่อย่างทิชากรกันนอกเป็นต้นแบบสำคัญ
ก็เราก็จะทำตัวอย่างให้น้องเขาดูก่อนนะคะว่าที่โรงเรียนเรามีแนวทางยังไง แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้น้องทดลองทำดูอะไรที่ยังยังไม่ใช่แนวทางหรือว่ายังทำยังไม่ถูกต้องเราก็จะมีหน้าที่ช่วยบอกช่วยดูแลค่ะ อยู่ที่นี่เราจะอยู่ร่วมกันเหมือนพี่เหมือนน้องมากกว่า เราจะไม่ไม่ใช่เหมือนคนแค่คนที่ทำงานร่วมกัน แต่ว่าเราจะดูแลกันทั้งทั้งในเรื่องของของภายนอกคือเรื่องงานแล้วก็เรื่องของภายในคือเรื่องจิตใจ ซึ่งสองอย่างนี้มันจะควบคู่กันไปในในการทำงานร่วมกัน
ตอนแรกเราไม่ได้จบทางสายนี้มาใช่ไหมคะ เราต้องมาเริ่มใหม่เริ่มจากศูนย์ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นการที่ดีเพราะเราไม่ได้มีความรู้ในทางด้านนี้มาก่อนหรือเราไม่ได้มีความรู้ในทางด้านลบหรือด้านที่ผิดมาก่อนเรามาปูพื้นฐานจากที่นี่ใหม่เรารับความรู้จากที่นี่ใหม่ เรารับแบบแผนจากที่นี่มาใหม่ๆเราไม่รู้เทคนิคการเก็บเด็กไม่รู้วิธีการสอน เราไม่รู้วิธีการจัดการในชั้นเรียนเรามาที่นี่คุณครูพี่เลี้ยงหรือทุกคนจะคอยบอกเราเสมอว่าเอ่อเมื่อเราเจอเหตุการณ์อะไรเราจะต้องทำอะไรแก้ไขยังไงหรือเราต้องใช้ไหวพริบในการที่จะสังเกตครูรุ่นพี่ว่าเราจะต้องทำยังไง บางทีคำแนะนำจากรุ่นพี่ในองค์กร ก็คือเป็นคำพูดที่สำคัญสิ่งที่เราจะเอามาปรับปรุงมาพัฒนาตัวของเรา ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ที่โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา คนที่เป็นครูไม่จำเป็นต้องเรียนครู เพราะเชื่อว่าวิชาการและทักษะการสอนเป็นสิ่งที่พัฒนาได้ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือความพร้อมในการพัฒนาความเป็นครู จากนักดนตรีพเนจร วันนี้เขามาเป็นครูสอนดนตรีที่เด็กๆรัก และวิธีการสอนของครูนครก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ
การที่จะมาเป็นครูนี่อย่างน้อยๆก็ต้องมีวุฒินะครับวุฒินี่ก็จะเป็นสิ่ง สิ่งแรกที่ ทุกๆโรงเรียนเขาจะต้องเรียก เรียกหานะครับแต่สำหรับผมนี่ผมไม่ได้จบปริญญา ผมไม่ได้จบทางด้านครูไม่ได้จบอะไรมาเลย คือจริงๆแล้วผมจบแค่ป สี่ ครับแรกๆก็จะมีปัญหานิดหน่อย นะฮะเรื่องการที่เราจะต้องคุยกับเด็ก ที่ว่าเรา เราจะต้อง คุกคีกับเด็ก เป็นบางครั้งที่เรายังสิ่งที่เรายังไม่รู้ก็มีครูเก่าๆครับครูที่เป็นรุ่นพี่ก็ให้คำแนะนำ เราก็พยายามอย่างถึงที่สุดนะครับเพราะว่าผมก็อย่างที่เคยบอกก็ไม่ได้เป็นครูมาโดยกำเนิดนะครับ
โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา มีครู ยี่สิบห้า คน การทำงานที่ให้ความสำคัญกับการสร้างองค์ความรู้ และพัฒนาทักษะการจัดกระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน ทำให้ครูทุกคนไม่รู้สึกโดดเดี่ยว และยังมีวิธีการใหม่ๆ มาใช้ในห้องเรียนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
หลังจากที่มาอยู่กับเรา สักระยะหนึ่งเราก็จะพัฒนาให้เขาเห็นมุมมอง ทางการศึกษาใหม่ เลิกมองว่า ความรู้เป็นเรื่องสำคัญแต่มองว่ากระบวนการเรียนรู้สำคัญกว่า แล้วเขาจะเห็นตัวเองด้วยว่า จริงๆแล้วไอ้ความรู้ที่อยู่ในตัวเขาก็ มีข้อจำกัด แต่กระบวนการเรียนรู้ในเขาต่างหากที่ที่ทำให้เขางอกงาม แล้วเด็กก็จะเป็นอย่างนั้นด้วยเราก็อยากให้เขาเห็นเป้าหมายขององค์กรเห็นเป้าหมายที่แท้จริงของการศึกษา การสอนให้รู้เทคนิควิธีในการออกแบบการเรียนรู้การจัดกิจกรรมการพูดการจัดการกับเด็ก การจัดการกับบางพฤติกรรมของเด็กพวกนี้เป็นเทคนิคง่ายที่สอนกันรู้รู้ทันที เรื่องนี้ก็จะช่วยกันสร้างเขาจะช่วยกันสร้างความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้น ค่อยๆถักทอความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้น แล้วก็จะทำให้เขา สามารถที่จะเข้าไปร่วมคิดร่วมทำกันแบบระดับ ราบระดับเท่าเทียมกัน แล้วสภาวะนั้นก็จะทำให้เกิด ความสุขในการทำงานไปด้วยในตัว
เวลาการเรียนของเด็กๆในโรงเรียนจบลงแล้วสำหรับวันนี้ แต่การเรียนรู้เพื่อพัฒนาความเป็นครูต้องใช้เวลาที่มากกว่า
หนังสือเล่มนี้นะครับที่ คุณครูใหญ่ให้ ให้เป็นทางการก็คงจะเสร็จ
แม้วันนี้การเรียนรู้สำหรับเด็กๆภายในรั้วโรงเรียนจะหมดเวลาลงแต่สำหรับคนเป็นครูการเรียนรู้และพัฒนาตนเองไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เพียงแค่ช่วงเวลาที่ทำการสอน
คุณค่าความงามซึ่ง
ทุกครั้งที่มีการประชุมหรือบ่อยครั้งมากที่เราจัดกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องนี้
บางคนอาจจะมองไม่เห็น
คือ การได้ชื่นชมร่วมกัน การได้ชื่นชมความสำเร็จและคุณค่าที่ทำกับเด็กร่วมกัน บางครั้งเราพูดถึงเด็กแต่ละคนถึงปัญหาที่เราแก้ได้ของแต่ละคนบ่อยครั้งมากแล้วเราเห็นรอยปิติ ที่เกิดขึ้น แล้วเราก็มา ชื่นชมร่วมกันมา ร่วมกัน ที่จะเหมือนกับ สังสรรค์ ขอบคุณอะไรพวกนี้ ให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำไปมีคุณค่า แล้วก็ผมก็เชื่อว่าไม่ใช่ว่าคนทุกคนจะเกิดมาแล้วเป็นครู แต่ผมเชื่อว่าครูนั้น พัฒนาได้สร้างได้ ถ้ามีกระบวนการพัฒนาที่แยบยล ต่อเนื่อง
ถ้าหากว่าเราเข้าถึงจิตวิญญาณของความเป็นครูเราจะรู้สึกว่า เราจะไม่ใช่แค่ผู้สอนแต่เราจะรู้สึกว่าเรากำลังสอนความเป็นมนุษย์ให้เขาไม่ได้สอนหนังสือแต่สอนความเป็นมนุษย์ให้กับเด็กๆ
ความรู้สึกครูต่อยคือต้องเป็นนักเรียนรู้ นักเรียนรู้คือพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่มีอะไรที่ดีที่สุดแต่มีแต่ว่ามีสิ่งที่ดีกว่าเสมอ ก็คือนักเรียนรู้คือต้องเปิดกว้าง
สอนสอนให้เรา ทำหลายๆอย่างที่ ที่ไม่ใช่สอนอย่างเดียวด้วย ก็ อย่างเช่นพาเราทำกิจกรรมสนุกๆอะไรอย่างนี้
อ๋อครูที่ดีก็คือต้องใส่ใจดูแลเด็กทุกอย่างไม่ว่าเรื่องส่วนตัวไม่ว่าเรื่องจิตใจหรือว่าทุกอย่างต้องดูแลต้องรู้ใจเด็กหมด นี่แหละครูที่ดีไม่ใช่ว่าสอนสอนสอนให้แต่ความรู้ความรู้แล้วก็พอ
เป็นผู้ให้แล้วก็เป็นแม่พิมพ์ค่ะพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของเด็กที่ว่าเป็นต้นแบบให้เด็ก ค่ะมีความรักความเข้าใจกับเด็กเปรียบเสมือนเด็กมาเรียนกับครูก็เหมือนอยู่กับคุณแม่อยู่ที่บ้าน
ผลการวิจัยจากทั่วโลกเนี่ยเป็นร้อยผลการวิจัยเลยนะบอกเลยว่าปริญญาของครูที่สูงเนี่ยไม่สัมพันธ์กับผลสัมฤทธิ์ ของการเรียนรู้ของเด็ก มากมายนัก สิ่งที่สำคัญกว่าเนี่ยปริญญาก่อนจะเข้ามาเป็นครูเนี่ย คือ พี แอล Professional Learning ก็คือ การที่ครูประจำการเนี่ย ได้เรียนรู้การทำหน้าที่ เพิ่มพูนความรู้ในการทำหน้าที่ของตัวมากขึ้น ตรงนั้นน่ะสำคัญกว่า มนุษย์ศตวรรษที่ยี่สิบเนี่ยเป็นยุคอุตสาหกรรมทำอะไรเหมือนเหมือนกัน นะมีรูปแบบมีสูตรตายตัว มนุษย์ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันเป็นยุคข้อมูลข่าวสารยุคความรู้
Lift off of Space Shuttle Atlantis on a mission to
โลกเนี่ย เปลี่ยนเร็ว นะไอ้ที่ว่าทำอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยแป๊บเดียวเอามันเปลี่ยนไปละ เพราะคนนี่ต้องเปลี่ยน แล้วก็จริงๆแล้วเด็กรุ่นนี้เด็กสมัยเนี้ย มันก็ไม่เหมือนเด็กสมัยเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้ว นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การศึกษาเนี่ยมันต้องจัดให้เหมาะกับเด็กรุ่นใหม่เนี่ย แล้วก็จัดให้เหมาะกับชีวิตที่เขาจะไปเผชิญซึ่งมันจะต้องเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย นะ ทักษะที่ต้องการเนี่ยเขาเรียกว่า twenty-first century skills เนี่ย มันเป็นทักษะที่พูดง่ายๆว่าครูเนี่ยสอนสอนไม่ได้ นะแล้วก็สอนไม่เป็นด้วยสอนไม่ได้ด้วย นะสอนไม่ได้เนี่ยแปลว่าต้องทำให้เด็กมันเรียนเอง ซึ่งครูก็ทำไม่เป็น ของเราเนี่ยยังไปเน้นเอาเงินเนี่ยลงไปที่การเรียนรู้ก่อนเป็นครู เต็มที่เลยการเรียนรู้ก่อนเป็นครูเนี่ยเกือบจะไม่ได้เอาใจใส่ แล้วเอาใจใส่เนี่ยนะ เมื่อไหร่เอาใจใส่เนี่ยก็ไม่ได้ใช้ learning แต่ใช้ training คือเอาไปฝึก เอาไปฝึกเนี่ยมันเสียเงินให้คนฝึก แต่คนฝึกคือเพื่อนเราไง เห็นไหมป่ะผลประโยชน์เป็นเรื่องผลประโยชน์หมดเลย
คุณผู้ชมคะทั้งข้อความแล้วก็ภาพวาดต่างๆเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่เด็กๆที่จะจบการศึกษาชั้นป หก ช่วยกันเขียนช่วยกันทำเพื่อมอบไว้ให้เป็นที่ระลึกกับคุณครูของพวกเขาค่ะ สิ่งที่แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างครูกับศิษย์แบบนี้คงจะไม่มีใครบังคับให้เด็กๆทำได้ค่ะนอกจากความรู้สึก อย่างนั้นจริงๆที่เกิดขึ้นระหว่างที่เขาเป็นลูกศิษย์ของคุณครู ครูจำนวน มากแล้วนะคะที่ต้องการที่จะ ทำหน้าที่ตามอุดมคติของวิชาชีพของความเป็นครู แต่สภาพปัญหาในปัจจุบัน ระบบการศึกษาความเปลี่ยนแปลงของสังคมที่อยู่ในกระแสของการแข่งขันก็ทำให้ครูต้องทำหน้าที่ ไปท่ามกลางกระแสนั้นด้วย ทางออกที่จะช่วยให้ครูทำหน้าที่ตามอุดมคติของความเป็นครูได้ง่ายขึ้น คือการปลดปล่อยพันธนาการเหล่านั้นออกจากครูค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ สองห้าหกสาม เปลี่ยนประเทศไทยจะกลับมาช่วยกันคิด ช่วยกันระดมสมองค่ะว่าจะทำอะไรกันได้บ้าง เพื่อที่จะให้ทั้งระบบการศึกษาและครูสามารถทำหน้าที่ได้ตามอุดมการณ์ของความเป็นครูและของการเรียนรู้ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ